ครับผม สวัสดีช่องทักษ์ อินดี้ครับผม เดี๋ยวมื้อนี้เฮ็ดแนวกินเดิกจักหน่อยครับ เพราะว่าติดไฟหัวแต่แล้วครับผม เบิ่งบรรยากาศ สังเกตเบิ่งบ้านของผมสิแจ้งจักหน่อยครับ ตอนนี้แจ้งขึ้นกว่าเก่าหลายเติบ แม่กับน้องก็อยู่ในบ้านครับ แต่ว่าผมสิเฮ็ดเมนูอาหารเย็นครับผม มื้อนี้สิเป็นไก่ครับ ต้มแซ่บๆ นี่ เบิ่งครับผม ต้มแบบอีสานอีสานเฮา วัตถุดิบก็สิมีใบมอนครับ ใบมอน เอาสดๆ เลยอยู่ข้างบ้าน แทบสิบ่ได้ไปหาหม่องอื่นครับ วัตถุดิบ สิมีไก่ตัวหนึ่ง ไก่พอดี กำลังนุ่ม ก็สิมีอันนี้เอาไว้จะถู ถูตอนเอาไก่ไปเผาพวกขนบัวมันครับ ขนน้อยๆ ก็สิมีผักหอมเปรย์กับผักหอมป้อม ผักหอมบัว ก็เอิ้นเป็นผักหอมรวมครับ ก็สิมีเครื่องให้มันส้ม เครื่องปรุง นาว ข่า ตะไคร้ ข่าบ่ทันได้ครับผม เดี๋ยวสิขาดข่าอยู่ตอนนี้ อันนี้เลือดเอาไว้ตอนต้ม เดี๋ยวสิไปขุดหัวข่าแล้วก็สิมาเฮ็ดไก่ให้เบิ่งทีละขั้นตอนครับผม สำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม อย่าลืมกดซับสไครบ์ให้นำครับผม เป็นกำลังใจทางช่อง เดี๋ยวปรับปรุงไฟก่อนครับ หางเทียน้องถ่ายตอนกินตอนหยังมันกะนี่ เดี๋ยวสิไปขุดข่าครับผม ครับผมก็สิมีน้องมาดมาเฮ็ดนำครับผม หลังจากไปเอาข่ามาแล้ว เดี๋ยวสิให้น้องมาดเป็นมือกล้องให้ซะก่อน อยากเฮ็ดยูทูบว่าซั่น แต่ว่าคิดชื่อช่องมันได้ครับผม ก็จั่งถ้าเบิ่งว่าน้องเขาสิเปิดช่องชื่อหยังครับ ก็สิเผาขนบัวแม่น ขนบัวอยากหลายหน่อย กำลังเป็นวัยรุ่น มีขนบัว หลังจากที่ถูตะไคร้ถูขนบัวไปแล้ว เผาให้มันหอมแล้วจึงสิเอาไปคั่วอีกทีหนึ่งครับผม เดี๋ยวตัดไปตอนคั่วเลยครับทีนี้ ผมคั่วไก่เลย คั่วแล้วก็เอาลงหม้อสดๆ เลย เดี๋ยวเห็นหน้าบ่ เดี๋ยวสวัสดีเป็นทางการอีกรอบนึงครับผม สำหรับคนที่เข้ามาเบิ่ง อันนี้ได้ยินแต่เสียงครับผม บางคลิปส่วนหลายนะ คลิปนี้เดี๋ยวสิลงคั่วอีกเลย ต้องขอบคุณมือกล้องใหม่ที่สิเฮ็ดบ่ให้มันคาวแล้วก็มันแซ่บ ก็สิมีเกลือครับ กับตะไคร้สับเป็นท่อนจังซี่ แล้วก็มีหัวหอมแดง ก็เลยคือใบตะไคร้ครับผม เพิ่งรู้คือกันครับ เป็นความรู้ใหม่ เพราะว่าใบตะไคร้นี่สังเกตเบิ่ง มันสิหอม มันสิมีความหอมครับ คันอยากให้มันหอมได้กลิ่นตะไคร้เต็มที่ เราต้องใส่ใบตะไคร้แบบนี้
ใส่กันคาว
แม่น สังเกตเบิ่งแต่เก่านี่สิเอาแต่หัวมันนี่ ทุบแต่หัวมันใส่ครับผม ทุบจักหน่อย ทุบแล้วเรียบร้อย สับแล้วสิเอาไปลงเลย
ข่า ข่า
ข่าตามทีหลังมา เอามา น้ำมันเดือดแล้วเราเอาลงเลยข่าก่อน เดี๋ยวน้ำเดือด รอประมาณจัก 2-3 นาทีให้เครื่องพวกสมุนไพรพวกข่าพวกหยังมันออกจั่งสิตามด้วยไอ้ไก่ครับผม เรียบร้อย ครับผม น้ำ เอาลงมาเบิ่งน้ำดู น้ำซุปสีใบมอนนะครับ เหลืองๆ
ปานซ่า
แม่น แต่ว่าก็หันมีชาใส่แฮ่งดีครับ แต่ว่าอยู่ไทยบ่ทันละถูกกฎหมาย แต่เก่าผมไปกินอยู่บ้านไอ้โตเนาะ เดี๋ยวลืมบอกว่าสิมีมะขามเปียกป่นลงนำครับผม ใส่ก่อน เพราะว่าโปรมือสองก้อน ขามส้ม เดี๋ยวผมไปคนครับ บัดนี้เดี๋ยวปิดฝาหม้อไว้ก่อน รถก็หลาย เพราะว่าบ้านติดกับถนนใหญ่ครับผม รถพ่วงรถหยังก็หลาย ปิดไว้จัก 10 นาทีจั่งปรุงครับ มาถึงขั้นตอนการปรุงกันเลยครับ แต่ก่อนที่จะปรุงเอาเลือดลงก่อน เลือดสดๆ ครับ โอ้โห หอม ปึ๊บ เอาลงจั่งซี้เลย ใส่แต่รสดีครับผม เครื่องปรุง เพราะว่าพวกเครื่องพวกสมุนไพรที่ผมใส่ลงไป มันสิมีรสชาตินะครับ พวกมะขามกับเปรี้ยวล่ะ รสดีก็สิครบรสแล้วครับ ตามด้วยนะครับ ผักหอมกับบักเขือ เขือเทศนะครับ แต่ว่าแถวบ้านก็เอิ้นเขือเคีย เขือเครือ นี่หน้าตาสวยงามเลย เพราะว่าเกลือนี่ผมก็ใส่แล้ว ผงชูรสบ่ใส่ครับ สังเกตเบิ่ง ใส่แต่รสดีอย่างเดียวเลยครับผม กินง่ายๆ เพราะว่าก็สิเฮ็ดแจ่ว เฮ็ดแจ่วในนี่สิบ่ขอถ่าย เพราะว่ามันสิยาวเกินไป สิเบิ่งหน้าตาตอนกินแซ่บๆ เลยครับ โอ้ กลมกล่อม ขาดเปรี้ยวจักหน่อยครับผม นี่เพิ่มมะขามเปียกเนาะ มะขามเปียกมันสิเบิดไปวะ นี่ เอาแบบส้มๆ ไปเลย บ่ต้องซิมอีกยากครับ นั่นนี่แล้วก็สิปรุงไปกินเลย เดี๋ยวเพิ่งกดออกเลยครับผม มาผมกินข้าวนำกันแซ่บๆ เลยครับ บัดนี้พอดีน้องมาดมาเล่นนำพอดีครับผม แล้วก็มาติดไฟซอยครับ สังเกตเบิ่งว่ามันสิ แต่ว่าเฮ็ดใกล้สิแล้วล่ะครับ <laughs> มาพอดีมาร่วมกันเลย
เนี่ย
ตั้งใจว่าสิเฮ็ดคลิปไก่อยู่แล้ว ได้เฮ็ดนำกันซอยกันเฮ็ดพอดีเลย เนี่ยกับน้องก็แบ่งตักขึ้นไปกินก่อนแล้ว เพราะว่าเพิ่นฟ้าวครับผม เพิ่นมัน น้องเนยก็ไปโรงเรียน ผมก็ส่วนสิเฮ็ดแจ่วเฮ็ดหยังแล้ว หลายๆ อย่างครับผม แจ่วตับ แจ่วต่างๆ มีแจ่วฝีมือน้องมาดครับ เห็นบ่นี่
เห็น เห็น
แจ่วส้มกับแจ่วขม
ครับ ใส่ครับ ใส่ โอ้มันจะกินมันฮ้อนเย็นวัน <laughs> ลืมเป่า
ทางนี้ ที่ขออนุญาตกินแบบ ตามสไตล์เจ้าของครับหลายคนสิว่าถ้าอินดี้บ่ปรับปรุงการกินก็คือบ่รู้ว่าสิปรับปรุงแบบใดเนาะเพราะว่าผมก็บอกแล้วว่าในคลิปหลายๆคลิปว่ากินข้าวนี่ต้องกินคิดว่าเจ้าของกินท่าใดแซ่บกินท่านั้นนะครับมันนี่แซ่บ แล้วเป็นคนกินเร็วว่าหิวข้าว ครับผม หิวข้าวเพราะว่ามันเหี่ยว่าห้างเหี่ยเฮ็ด นั่นเฮ็ดนี่ ทำงานมันก็ไปหากิวหากินจังซี่มันก็เมื่อยจังซี่ครับ
ชิมไหมชิมไหม
ขึ้นเลยนะ
ชิมไหม
นั่งกินจังซี่เหรอวะ
สายทักครับทักอินดี้
มาผม ขึ้นเลย บ่ว่ากันเด้อครับเด้อสำหรับทุกคนที่แบบว่านี่ผมสินำเสนอสไตล์การนั่งกินธรรมดาอยู่เฮียน ผมจะว่าหลายคนบางคนบอกให้ผมจังซี่เจ้าของนั่งกินผู้เดียวหรือนั่งกินอิหยังก็อยากกันนั่งกินกับผมก็มีหางคนเผลอๆอาจจะ บ่ได้ปูภาษาแม่นบ่มัด
ปูมันละ
ขอโทษขออภัยไปทางคนบ่มักครับผมเจ้าผมที่มึง
แม่นครับ
เรื่องเดือมืดเนาะ นกไก่โห นับมันเกิด
ไก่ครับ ไก่ตอนนี้ไงครับ
เดี๋ยวสิมีตัวนึงครับรอเบิ่งตอนกลางวันครับผมตอนนี้ก็มันอาจจะมืดนะครับ นี่มักอยู่ เดี๋ยวยกสดครับผม นั้นหลายคนอาจจะว่ายกเจียวสดบ่แม่นคือเฮ็ดเจียวคนละถ้วย เบิ่งครับเบิ่งใกล้
เอานี่
บรรยากาศ
แซ่บครับ
เบิ่งจากเหือของน้องมาดครับผม ลูกครึ่งว่าเพิ่นนี่คือรอดปะ
ครึ่งครับ
ครึ่งยังล่ะ
พ่อกาฬสินธุ์แม่
อ้าว นี่ผมจะตับ ที่นี่จะทางดีบ่อยากถ่าย ด่วนครับเพราะว่า ถ่ายหยำไก่ แล้วก็มันมืดครับผมเบิ่ง ก็สิขอ ให้เบิ่งหน้าตาแล้วก็กินแซ่บๆให้เบิ่งนะครับ ใส่แต่รสดีครับผม อย่างเดียวเลยกับเกลือ เท่านั้นครับแล้วก็ส่วนรสชาติอื่นๆเอาจาก พวกมะขามเปียกแล้วก็ใบม่อนครับผมใบม่อนกับบริเท้าออกเบิดก็สิมีนี่ครับ ใบอ่อนมันเอาไปได้กินแซ่บ หัวข่าอ่อนข่าน้ำ ง่ายๆครับผมก็บ่ได้เฮ็ดคลิปไก่ลงให้เบิ่งก็ให้เบิ่ง ธรรมชาติจักหน่อยแล้วก็สิขอไป กินอิ่มจั่งสิเบิ่งบรรยากาศเฮือนว่าไปเฮ็ดอิหยัง เนี่ยแหละครับ เว้าหลายๆอย่างผมนั่งกินก็เว้ามันก็ กินบ่ถนัดครับผมแล้วก็บ่หลายคนอาจสิมีคอมเมนต์เข้ามาว่าบ่มีมารยาทครับผมเดี๋ยว สิกินอิ่มแล้วก็สิพา เบิ่งบรรยากาศแล้วก็ปิดคลิปครับผม
จะมีสักคนบ้างไหม จะมีสักคนมารักน้องทักษ์ อินดี้